안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe สำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกัน ขอเริ่มที่เรื่องของ CHIQUITA กันก่อนเลยดีกว่า ซีนที่ยากกว่าจะได้มาแต่ว่าทำออกมาแล้ว perfect สุดๆ ไปเลยนะครับ ก็คือในเบื้องหลังคลิปเต้นของ Drip แล้วก็Click Clack ที่ลงไว้นะครับ จะมีอยู่part หนึ่งที่ CHIQUITA เนี่ยจะรับหน้าที่ในการขยับแจ็คเก็ตแบบเก๋ๆใน MV คนกรี๊ดกันหนักมาก และคลิปเต้นรอบนี้เนี่ยพื้นหลังเป็นสีขาวเรียบๆนะครับป๋าหยางเขาบอกว่าท่อนนี้เนี่ยยังดูไม่โดดเด่นพอ ดังนั้นก็เลยอยากให้ CHIQUITA เนี่ยใส่แจ็คเก็ตนะครับตอนทำท่านี้ไปด้วยเสร็จแล้วเนี่ยก็ถอดออกแล้วก็กลับมาเป็นชุดเดิม feel แบบว่าเซอร์ไพรส์ในคลิปวิดีโอ ซึ่งมันจะเป็นการ long take ดังนั้นเนี่ยจะต้องแข่งกับเวลาและทำทุกอย่างให้รวดเร็วและออกมาให้ดูดีที่สุด แคมเปญนี้ป๋าหยางส่ง CHIQUITA นะครับให้เข้าร่วมกว่าจะทำได้ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย CHIQUITA ก็ทำออกมาได้อย่าง perfect อาจจะมีผิดบ้าง อาจจะมีพลาดบ้าง แต่ทั้ง CHIQUITA และก็พี่ๆเนี่ยก็ช่วยกันนะครับ CHIQUITA ก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี และพี่ๆเนี่ยก็พร้อมที่จะ support ทุกคน ถ้าต้องเต้นอีกครั้งก็ย่อมได้ ถ้าต้องเต้นต่ออีกครั้งก็ได้หมดขอให้ได้ซีนที่ดีที่สุดที่ perfect ที่สุด และสุดท้ายก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี smooth รอบเดียว รอบสุดท้ายก็คือจบปึ้ง take นั้นใช้ได้ และก็คือที่เราเห็นในคลิปนั้นแหละ CHIQUITA เก่งมาก BABYMONSTER เก่งสุดป๋าหยางก็ตาแหลมเฉียบคมนะครับทำให้คลิปนี้ดูมีอะไรขึ้นมาและเป็นการเซอร์ไพรส์ได้เป็นอย่างดีเลย และนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้แฟนๆยังแซวว่าคู่ซี้ชิยอนเขาเหมือนกันมากๆเลย ยิ่งโตยิ่งเหมือนกัน ยิ่งโตยิ่งเหมือนฝาแฝดกันเข้าไปทุกที ด้วยความที่แบบเต้นเหนื่อยนะครับ ทั้งสองคนลงไปนอนกองกับพื้น นอนแบบปล่อยตัวปล่อยใจสุดๆ ปล่อยใจฝันมองเพดานกันไปเลยหนึ่งคือแบบไม่ไหวแล้วจ้า หิวข้าวด้วย อยากนอนด้วย ไม่ไหวแล้วจ้า AHYEON ลงไปนอน CHIQUITA ลงไปนอนทับอีกที ทั้งสองนอนกองกันอยู่แบบนั้น ปล่อยใจฝันมองเพดานแพ็คคู่ โดนแซวไปเลยนะครับว่าคู่ชิยอนเนี่ยเขาเหมือนกันขึ้นไปทุกวัน อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนฝาแฝดมากๆ วอนพี่ๆทุกคนอย่าปล่อยให้น้องสองคนเขาอยู่ด้วยกันบ่อย เพราะเดี๋ยวจะพากันขายขำขายฮาแจกมีมกันจนไม่เป็นแล้วนักร้องไอดอลจะเป็นชาชาชาแทน แต่ไม่ใช่ชาชาชาไว้จังหวะชาชาชาเหรอคะ ชอบมากเลยค่ะชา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 อันนี้ไม่ใช่นะครับทุกคน แต่ถ้าหาก CHIQUITA กับ PHARITA มาเล่นมีมนี้บอกเลยว่าแฟนไทยขำแตกแน่นอนนะครับ อยากเห็นกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาเมาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ 안녕 บ๊ายบายชาชาชา